พาพี่น้องมาดูบรรยากาศของไก่อายุสิบวัน สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วสายบาทคนเลี้ยงไก่ในช่องของ B.A.S Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนทุกท่านมาชมบรรยากาศไก่อายุสิบวันหรือว่าลูกไก่อายุสิบวันนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาดูบรรยากาศของไก่อายุสิบวันว่าเป็นอย่างไรมีความคืบหน้ามีความเติบโต มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับไก่อายุสิบวันนะครับ ไปกันเลย สู้ครับผม หลังจากที่ได้เดินดูไก่มาแล้ว พบว่าไก่มี การเจริญเติบโตที่มากขึ้น วันนี้ไก่อายุสิบวันลูกไก่ของเราอายุสิบวันมีอาการอะไรบ้าง ผมต้องขอพูดถึงก่อนเลยนะครับวันแรกที่เรารับลูกไก่มา ไก่ของเราได้ทำการทำวัคซีนมาจากโรงฟักแล้วนะครับอายุหนึ่งวันไก่ของเราทำวัคซีนมาแล้ว เป็นตัวของ เอ็น ดี กับ ไอ บี นะครับ จะทำมาตั้งแต่โรงฟักอยู่แล้ว แล้วพอมาวันนี้เป็นวันที่สิบไก่ก็จะมีเริ่มอาการแพ้วัคซีนแล้วนะครับเริ่มมีอาการตั้งแต่วันที่ ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดไล่มาเลยนะครับเริ่มมีอาการในการแพ้วัคซีนแล้ว แล้วทีนี้พอเราเจอว่าไก่ของเราเป็นวัคซีนแล้วเราจะใช้ยา หรือว่าใช้ตัวช่วยในการเข้ามาช่วยรักษา ให้ไก่หายจากอาการป่วยหรือว่าอาการแพ้วัคซีนนั่นเองนะครับ ยาที่ผมใช้เลยจะเป็นยาเทโรเมตหรือว่าใช้สลับกันกับ ตัวยาโนวา โนวานอกซินนะครับ อัตราการใช้ของเราก็จะอยู่ที่สิบเจ็ดกรัมต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรคุณสมบัติของยาสองตัวนี้นะครับจะช่วย หยุด ยับยั้งแบคทีเรีย ที่เกิดในตัวไก่หรือว่าไฟโตพลาสมานั่นเองนะครับ ระยะเวลาในการให้ของเราก็จะอยู่ที่ ห้าถึงสิบ วันเลยนะครับ แต่ถ้าว่าไก่ของเราทั้งหมดทั้งมวล เราก็ต้องดูที่สุขภาพไก่ของเราด้วยว่า โอเคเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมแต่ถ้าว่าดูแล้ว ห้าวันแล้วโอเคไก่ดีขึ้นเราก็อาจจะหยุดแค่ห้าวันนะครับ หรือว่าดูแล้วว่าห้าวันแล้วของเราไก่ยังมีอาการหวัดอยู่เราสามารถ ยืดเวลาในการให้ตัวยาสองตัวนี้ได้เลยนะครับพอเราเจอ ไก่เป็นหวัดหรือว่ามีอาการแพ้วัคซีนแล้วเทคนิคเล็กๆเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของผมเลยนะครับก็จะ อาจจะเพิ่มอุณหภูมิมากขึ้นหนึ่งองศาหรือว่า ศูนย์จุดห้า องศานะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องขึ้นหรอ ก็เวลาที่เราไม่สบาย เราเจออุณหภูมิหรือว่าเจอลมปะทะตัวเรา เราก็รู้สึกหนาว ลูกไก่เขาก็เหมือนกันครับ พอลูกไก่ของเราเริ่มเป็นหวัด เราอาจจะ control อุณหภูมิภายในเล้าขึ้นสูงหน่อยอย่างน้อย ศูนย์จุดห้า องศาหรือว่า หนึ่ง องศา พอเราทำการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแล้ว เราก็ต้องมาเช็คด้วยนะครับว่าไก่ของเราเป็นอย่างไร โอเคไหม เขารู้สึกสบายตัวกับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอาความรู้สึกของเราเป็นหลัก แล้วคิดว่าไก่ของเราจะเป็นแบบที่เราคิด อย่านะครับ อย่าใช้ความคิดหรือความรู้สึกของตัวเอง เราใช้ความคิดหรือว่าความรู้สึกของตัวเองเพื่อเป็นไกด์ในการ control อุณหภูมิหรือว่าการเลี้ยงไก่แค่นั้นนะครับ แต่สุดท้ายเราก็ต้องมาดูที่ตัวไก่ด้วยเหมือนกันว่าไก่ของเราอ่ะเป็นอย่างไร โอเคกับอุณหภูมิที่เราตั้งไหม โอเคกับการสันนิษฐานของเราหรือเปล่านะครับ แต่เทคนิคเล็กๆของผมเลย ถ้าว่าไก่ของเราเป็นหวัดแบบนี้ อาจจะเพิ่มอุณหภูมิขึ้น หรือว่าเลี้ยงเขาในอุณหภูมิที่สูงขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว มีหนาวมีร้อนมีฝนสามฤดูในวันเดียวกัน นี่แหละครับอุณหภูมิประเทศไทย แต่เราก็ต้องมาดูว่าโอเค ฝนตกไก่เราเป็นอย่างไร หน้าหนาวไก่เราเป็นอย่างไร หน้าร้อนเราควรทำอย่างไร มันไม่มีเทคนิคตายตัวนะครับ เราต้องแก้ไขตามหน้างานตามอุณหภูมิ หรือว่าตามสถานการณ์แต่ละฤดูกาล ส่วนเทคนิคเล็กๆของผมก็จะโอเคครับ เดินเช็คไก่ดูไก่ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนเอาว่าโอเคไก่เราแบบนี้ การแบบไก่เป็นหวัดแบบนี้ ควรจะเสริมตรงไหน ลดตรงไหน เพิ่มตรงไหน เราก็ต้องมาดูกัน
โอเคครับ
นะครับ
ถ้าว่าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ที่ผมมอบให้กับทุกท่านและทุกคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง บี เอ็ม ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ